สำหรับตลาด TFEX นะครับก็จะเป็นตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับซึ่งเป็นมีสินค้าที่ว่าเป็นตัวสัญญานะครับสัญญาว่าจะซื้อสัญญาว่าจะขาย ซึ่งตรงนี้เองนะครับจะเห็นว่า มันจะมีความแตกต่างจากตัวหุ้นอยู่พอสมควรสำหรับนักลงทุนที่เคยลงทุนในหุ้นนะครับก็จะมีสิทธิ์มีเสียงในกิจการ สามารถที่จะโหวต จากการที่มีประชุมผู้ถือหุ้นได้นะครับมีฐานะเป็นเจ้าของกิจการ แต่ว่าสำหรับตัวตลาด TFEX ตรงนี้เองนะครับเป็นสัญญา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันดับแรกต้องนักลงทุนต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวตลาด TFEX นั้นเนี่ยสินค้าทุกอย่างนะครับไม่ใช่สินทรัพย์เลย เป็นสัญญาทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจ เพราะว่าถ้าหากเราเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยจะได้รู้ว่าเราควรจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับในการบริหารความเสี่ยง หรือว่าเก็งกำไรตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับ สำหรับนักเก็งกำไรตรงนี้เนี่ยการใช้ประโยชน์ในตลาด TFEX นะครับก็เราจะสามารถใช้ในการเก็งกำไรโดยการใช้ที่เราเรียกว่า leverage นะครับ leverage ตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเราพยายามสร้างผลตอบแทนนะครับในอัตราเร่งนะครับคือเราสามารถที่จะเพิ่มพลัง ที่ทำให้เงินของเราเนี่ย มีมากขึ้นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราใช้เป็นมีประโยชน์เนี่ยเราจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างมากมายนะครับแต่ถ้าหากเราใช้ไม่เป็นไม่มีประโยชน์เนี่ยโทษตรงนี้ก็จะมหันต์ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่ใช้สำหรับในการบริหารความเสี่ยงตรงนี้เองเนี่ยตลาดตรงนี้ก็มีประโยชน์เพราะว่าทำให้เราเนี่ยสามารถปกป้องนะครับเงินทุนหรือว่าล็อกราคาในการที่เราต้องการจะป้องกันความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนั่นคือเรื่องของ ตลาด TFEX ที่เราจะสามารถเข้ามาลงทุนตรงนี้ได้นะครับ สำหรับ leverage ตรงนี้นะครับสำหรับนักเก็งกำไรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจนะครับของนักเก็งกำไรเลย ถ้าหากเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้เรื่องว่า leverage คืออะไรนะครับผมรับประกันได้เลยว่าจะมีโอกาสขาดทุนมากกว่ากำไรนะครับถ้าหากลองเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นเนี่ยหุ้นเนี่ยเป็นสินค้าที่ไม่ได้มี leverage เลยนะครับถ้าเรามีเงินอยู่ 100,000 บาทเนี่ยเราซื้อหุ้น 100,000 บาทมูลค่าตรงนี้จะเท่ากันนะครับแต่หากเรามาลงทุนในตลาด TFEX ตรงนี้เนี่ยเงิน 100,000 บาทของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราครับอยาก leverage ตรงนี้กี่เท่านะครับถ้าเรา leverage 3 เท่าเนี่ย3คูณ 100,000 ก็จะกลายเป็น 300,000 บาท ถ้าเราต้องการ leverage 4 เท่า4คูณ 100,000 ก็จะกลายเป็น 400,000 บาท เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า leverage ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สร้างผลตอบแทนในอัตราเร่ง สร้าง มูลค่าเงินของเราให้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนสามารถ control leverage ตรงนี้ได้นะครับ ความเสี่ยงของ portfolio ตรงนี้จะอยู่ในสัดส่วนที่คุมได้ เช่นอะไรครับ สมมติว่าถ้าเราลงทุนในหุ้นนะครับแล้วเราลงทุนในหุ้นแค่ 1 ตัว ถ้าหุ้นเนี่ยตัวนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงด้วยการปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 1%นะครับ พอร์ตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ 1%นะครับ แต่หากเรามาลงทุนใน TFEX นะครับ แล้วเรามีการเปิดสินค้าที่มี leverage ตรงนี้ สมมุติเราใส่ leverage 3 เท่านะครับ หุ้นอ้างอิงเนี่ยเปลี่ยนแปลง 1% พอร์ตเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง 3%นั่นคือสมมติถ้าถูกทิศนะครับในทางกลับกันถ้าผิดทิศ พอร์ตหุ้นอ้างอิงตรงนั้นติดลบ 1% พอร์ตเราเนี่ยก็จะติดลบ 3% เห็นไหมครับว่า leverage ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ portfolio นั้นเนี่ยสวิงถ้าเรารับความเสี่ยงได้ไม่ค่อยเยอะนะครับกลยุทธ์ของเราเนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย leverage ตรงนี้ควรจะอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะครับพอให้เราเริ่มเก่งเริ่มอะไรมากขึ้นแล้วเนี่ยค่อยไปปรับ leverage ให้มากขึ้นขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับรอบของการลงทุนแล้วก็ทิศทางของตัว product ที่เรามองด้วยนะครับคราวนี้ก็ถามว่า leverage เนี่ยคำนวณยังไงนะครับอันนี้ต้องเริ่มลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นละ leverage เนี่ยหลักการเนี่ยเวลาเราลงทุนใน TFEX นะครับสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือมูลค่าสัญญาของ TFEX นั้นเนี่ยหนึ่งสัญญาเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ วิธีคิดเนี่ยมูลค่าสัญญาตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเอาราคาของ Product ตัวนั้นสมมตินะครับ SET 50 สมมติว่าตอนนี้ดัชนี 1,000 จุด 1,000 จุดนะครับคูณด้วย multiplier คือ 200 นะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าสัญญาตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อมูลค่า 200,000 บาทเนี่ยคราวนี้แหละหัวใจก็คืออยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยไปลงหรือเอาเงินไปวางตรงนี้เนี่ยอยู่ในระดับเท่าไหร่ที่เราสามารถจะ control นะครับให้ความเสี่ยงตรงนี้มันขยับขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพอร์ตของเราก็คือเงินหลักประกันที่เอาเงินไปวางนะครับ ถ้าเรา leverage น้อยๆ เช่นสมมติ 2 เท่านะครับ นั่นแปลว่าถ้ามูลค่าสัญญา 200,000 บาท เราจะต้องวางเงินเท่าไหร่ครับ 100,000 บาท ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่ามูลค่าสัญญา 200,000 แต่เรามีเงิน 100,000 เพราะฉะนั้นเวลาที่ราคาอ้างอิง SET 50 ขยับ 1%เนี่ย portfolio เราก็จะปรับเปลี่ยนแปลงไป 2%ทั้งในเชิงบวกแล้วก็ในเชิงลบ นะครับ นั่นคือวิธีการคิดเรื่องของ leverage นะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลังจากนี้ไปก็ต้องมีวิธีการปรับ fine tune ตรงนี้ให้เหมาะกับมือใหม่ แล้วก็คนที่สนใจลงทุนครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยอันดับแรกเมื่อเราพูดเรื่องของ leverage ไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะพอมาเป็นนักเก็งกำไรตรงนี้เองเนี่ยอันดับแรกก็คือคงต้อง control leverage นี้ให้ได้นะครับสำหรับมือใหม่ๆเนี่ยผมอยากจะนำเสนอว่า leverage ตรงนี้เนี่ยไม่ควรเยอะนะครับควรจะอยู่ประมาณสัก 3 เท่า 4 เท่าแค่นี้พอนะครับหรือจริงๆแล้วถ้ารับความเสี่ยงไม่ค่อยได้เนี่ย2 เท่าก็พอ เพราะอยากจะให้มองว่ามือใหม่เนี่ย ความ จำเป็นเนี่ยในเรื่องของการใช้ leverage เนี่ย ทุกคนเนี่ยอยากได้ผลตอบแทน แต่ผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยมันอยู่บนความเสี่ยงด้วย ถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ค่อยได้นะครับมือใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะยังมีวิธีการลงทุนยังไม่ตกตะกอนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการเล่นรอบ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะพยายาม control leverage ให้น้อยด้วยการวางเงินเยอะนะครับถ้าเล่น SET 50 เนี่ยอาจจะวาง1สัญญาอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับหรือ 80,000 บาท ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าวางอยู่ 2-3 เท่าเนี่ยก็ควรอยู่ประมาณสัก 80,000 ถึง 100,000 บาท ตรงนี้จะเริ่มจะคุมได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราควรจะเลือก Product ที่เล่นตามรอบ นะครับตามรอบในที่นี้คือดูซิว่ารอบของ Product นั้นเนี่ยอะไรที่เริ่มน่าจะสร้างผลตอบแทนให้กับเราอย่างชัดเจนนะครับหรือว่าอาจจะพูดได้ว่าเป็นการเล่นตามเทรนด์แล้วเริ่มจะมีการเห็นการปรับตัวว่าเป็นเทรนด์ของสินทรัพย์นั้นๆกำลังจะมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะใช้ Product ตัวนี้ในการสร้างผลตอบแทนในอัตราเร่งตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นการเล่นตามรอบตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถที่ทำให้เราเนี่ย สร้างผลตอบแทนในระยะที่พอประมาณนึงเลยแหละนี่เรียกว่ารอบใหญ่ๆได้เลยนะครับ นั่นคือเรื่องของสำหรับมือใหม่ๆ ก็สำหรับ service นี้นะครับ service แรกเนี่ย เราเรียกว่า SCBS Block Trade นะครับซื้อยกล็อตเราจัดให้นะครับบริการนี้เนี่ยอย่างที่ผมแนะนำนิดนึงตอนแรกที่บอกว่าเราควรจะเลือก Product ที่เล่นตามรอบใช่ไหมครับ คราวนี้ Product ใน TFEX เนี่ยถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า Product ตรงนี้เนี่ยเรามีสินค้ามากมายเลยนะครับหลาย ๆ ตัวไม่ว่าจะเป็น Single Stock 60 ตัวนะครับมี Set 50 มีทองคำคราวนี้ใน Single Stock เองเนี่ยเป็นอะไรที่มี 60 ตัวนะครับปัจจุบันเนี่ยสภาพคล่องยังไม่ค่อยดี แต่ว่าหุ้นเนี่ยโดยธรรมชาติของหุ้นเนี่ยจะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็มีเนื่องจากหุ้นมี 60 ตัวเนี่ยรอบของเขาเนี่ยมันจะมีการหมุนเวียนรอบอยู่พอสมควร เราสามารถหาเทรนด์ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SCBS ก็เลยมีบริการตรงนี้ขึ้นมาก็คือ เหมือนกับเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดนะครับโดยที่ผู้ลงทุนที่สนใจเนี่ยหากต้องการเปิดฐานะ นะครับที่ว่าเป็นการซื้อยกล็อตในที่นี้คือตามเกณฑ์ TFEX เนี่ยจะมีอยู่ที่ขนาดสัญญา 20 สัญญา หรือว่า 100 สัญญาขึ้นอยู่กับมูลค่านะครับตรงนี้ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ TFEX นะครับหรือว่าสอบถามทาง IC ของบล.ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ย เมื่อสนใจปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มาทำยกล็อตตรงนี้ได้ด้วยการที่ SCBS จะเป็นคู่สัญญาให้นะครับถ้าลูกค้าอยากเปิด long เนี่ยก็ติดต่อเข้ามานะครับเราก็จะสามารถเปิดบริการเปิด short ให้ โดยมีการอ้างอิงกับราคาสินทรัพย์อ้างอิง หรือว่าราคาหุ้นอ้างอิงในตลาดนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะคิดตามราคาทฤษฎีตามที่ตกลงตั้งแต่แรกไว้นะครับจะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถมีสภาพคล่อง สามารถเปิดและปิดได้ตามสินค้าอ้างอิงนะครับอันนี้ก็คือสบายใจได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือบริการตรงนี้เนี่ย เป็นการทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับไม่ต้องพะวงในเรื่องของ ความผันผวนของตลาดมากนัก เพราะว่าบางทีเนี่ย futures เนี่ยถ้าเราเก็บในกระดานเองนะครับมันจะมีราคาเนี่ยที่มากกว่าราคาสินทรัพย์อ้างอิง หรือว่าต่ำกว่าสินทรัพย์อ้างอิงค่อนข้างมาก คือมันผันผวนมากกว่าสินทรัพย์อ้างอิง เพราะฉะนั้น บริการตรงนี้ทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยเข้าออกตามราคาทฤษฎีได้อย่างสบายใจนะครับก็จะหมดขจัดปัญหาตรงนั้นไป นั่นคือเรื่องของ SCBS นะครับตัว Block Trade นะครับอีกบริการหนึ่งที่เรามีก็คือเนื่องจากว่า ตัวสัมมนานะครับที่เรามีให้กับนักลงทุนเนี่ยตลอดทั้งปี แล้วก็มีหัวข้อที่เกี่ยวเริ่มตั้งแต่มือใหม่เลยนะครับไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้รู้ว่า Product ตรงนี้ TFEX คืออะไรที่เราพูดกันไปเรื่องของ leverage นะครับเรื่องของการวางเงินต่างๆ ตรงนี้เราก็จะมีสัมมนาตรงนี้ให้ อีกทั้งมีหลักสูตรเกี่ยวกับพวกทางด้านพวกจับจังหวะการลงทุนผ่าน Technical Analysis ดูจุดไหนควร long จุดไหนควร short นะครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของ Portfolio Management ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรบริหาร Portfolio ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถไปจัด Portfolio แล้วก็เปิด long เปิด short ได้ถูกจังหวะนะครับและสามารถทำให้คุมความเสี่ยงตรงนี้ ได้ดี นะครับก็จะทำให้ประสบความสำเร็จจากการลงทุนตรงนี้ได้ ครับสำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนใน TFEX นะครับก็ถ้าสนใจเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อมายังที่ sbs.com นะครับหรือว่า SBS Call Center ได้นะครับ